เดี๋ยวตอนที่สองเนี่ยนะครับ ผมจะมีกรรมวิธีที่เขาทำขนมจีนให้ดูกันด้วยว่าเขาทำขนมจีนออกมาได้เหนียวนุ่มแบบไหน เขามีเครื่องครับ ผมเพิ่งไปถ่ายทำมา เดี๋ยวตัดเป็นคลิปให้ดูนะครับ สวัสดีครับ โอ้ขนมจีนไหลมาอย่างนี้เลยนะครับ อันนั้นก็เป็นแป้ง แป้งลงไปตรงนั้น แล้วมันก็ออกมาเป็นเส้น โอ้แล้วมาผ่านเย็นอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ เป็นเส้น แป้งแล้วก็จะใส่ลงไปตรงนี้ครับ เออ แล้วมันก็ไปผ่านกระบวนการ แล้วก็ถึงจะอัดมาที่ตัวนี้อ๋อตรงนี้เนี่ยในส่วนนี้กระบวนการนี้ร้อนเลยนะครับ เนี่ยออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะ แล้วถึงจะผ่านน้ำไปจนกระทั่งมาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็จะไปเย็นอยู่ตรงนี้แหละครับ
มันเดือด
อา
อันนี้มันอบไอ้น้ำขึ้นมา
อ๋อ มันเป็นเส้นที่ทำพิเศษ มันถึงได้เหนียวขนาดนี้ เหนียวและเหนียวนุ่มด้วยนะ ไม่ขาดง่ายด้วย
เส้นไม่ขาดนะ
ใช่ครับ โอ้โฮ เยี่ยมยอดจริงๆเลย โอ้โฮ